สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณวินที่เคยมาเล่าเรื่องศพหลอน เคยไปออกสถานีผีดุ กับเราด้วยนะครับ ครั้งนี้คุณวินหรือว่าพี่วินฮะมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อน คุณพ่อคนหนึ่งที่ชอบไปวิ่งเล่นในสถานที่ที่ไม่ควรไปครับ จนตัวเองเนี่ยต้องพลัดตกไปเจอกับความหลอนบางอย่างฮะมาพร้อมกับเรื่องของป่าช้าแสนสนุกฮะ <laughs> เออ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของพี่วินนะฮะสวัสดีครับพี่วิน
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมสบายดีนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่านะฮะวันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันตั้งชื่อมาแบบสวนสนุกเชีย
อ่ะ <laughs> อาจจะสนุกปนสยองก็ได้ครับ
เออป่าช้าแสนสนุกเรื่องนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของเพื่อนของคุณพ่อ
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อ่าเพื่อนคุณพ่อเล่าให้ฟังแล้วก็
เออนะฮะ
เก็บรายละเอียดตรงนี้มาก็เลยมาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ได้เลยครับเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่วิน
อ่าครับอันนี้ผมขออ่าย้อนไปนักสักเกือบหกสิบปีได้นะครับก็สมัยพ่อผมยังเล็กๆยังเด็กๆเนี่ยครับผม
ครับ
เอาเป็นงี้แล้วกันผมจะเล่าเรื่องของเด็กกลุ่มหนึ่งให้ฟังแล้วกันนะครับผม
ครับครับ
เด็กกลุ่มหนึ่งนะครับอ่าเขาเป็นเด็กเรียกว่าเด็กวัดแถวนั้นเขาเรียกว่าวัดยานนาวานะครับผมอ่าคราวนี้
ครับ
อ่าเลิกเรียนมาแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรทำก็นั่งเตะบอลออกกำลังกายแต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งครับคือคือคือมีออสแดงและจิ๋ว
ครับ
สามคนนี้นะครับผมก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
แต่ออสเนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าออสเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ใกล้กับป่าช้าวัดดอน
ครับ
นะฮะ สมัยก่อนนั้นป่าช้าวัดดอนเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะฮะคืออย่างอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อเมื่อก่อนนะผมก็ผ่านบ่อยๆเพราะผมก็เป็นเด็กก็จะเจอ
อืม อันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ก็จะเจอหลุมศพแบบเต็มไปหมดเลยแบบว่าเป็นเป็นตั้ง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 เป็นให้เห็นไปเลยทีนี้ออสก็เห็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ
อืมอืม ครับ
เขาก็ชินกับกับสภาพไอ้ป่าช้าเนี่ยฮะเขาก็
อ่า
เล่นวิ่งเล่นอยู่ในนั้นแหละครับก็คือไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยครับผมและออสก็จะมีอาชีพเสริมอย่างนึงก็คือช่วงเชงเม้ง
อืม ครับ
เขาก็จะทำความสะอาดหลุมศพให้กับคนที่มาจ้างเขาว่าเดี๋ยวจะมีญาติพี่น้องมาทำมาไหว้ปู่ย่าตายายอากงอาม่าสักทีหนึ่งปีนึงก็ทำความสะอาดให้ตกแต่งให้สวยงามออสก็จะได้ราคาอ่าเขาเรียกว่าค่าจ้างพิเศษตรงนั้นไป
ครับ ครับ
อันเนี้ยออสก็ ชวนแดงและจิ๋วมาเล่นวิ่งเล่นอยู่ในแถวแถวป่าช้านั่นแหละครับ
ครับ
อ่า จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับออสก็วิ่งเล่นเหมือนเดิมนะครับก็เล่นเป็นแบบซ่อนหาเล่นนู่นเล่นนี่เล่นแบบเหมือนไม่กลัวเลยทั้งจริงและแดงกับจิ๋วว่า
อืม
ก็เป็นคนในพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้กล้าเหมือนกับ
ครับ อืม
ออสขนาดนั้นเขาก็ยังหวั่นๆอยู่เอ๊ะมันจะดีไหมแต่เนื่องจากแบบเพื่อนชวนก็อ่าก็มาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คราวนี้ไอ้ความไอ้ความกลัวที่มันมีอยู่ในใจเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามอยู่ในหัวบางส่วนอยู่แล้ว
อืม
บวกกับว่าออสอ่ะได้ชวนแดงกับจิ๋วว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเชงเม้งปีเนี้ยเขามีคนมาจ้างให้ทำความสะอาดหลายหลุมเลยคือทำไม่ทัน
ครับ อืม
ถ้ายังไงอ่ะมาช่วยกันทำหน่อยเดี๋ยวจะได้ค่าจ้างค่าขนมกันเอาไหมอะไร
ครับ
เงี้ยซึ่งแดงก็โพ่งไปเลยว่ามาทำงานแบบเนี้ยมึงไม่กลัวหรอมาวิ่งเล่นอยู่แบบเนี้ยชวนเพื่อนๆอะไรเงี้ยมึงไม่กลัวผีหรือไงวะอยู่ใกล้ใกล้กับป่าช้าขนาดเนี้ย
อืม
ออสก็แบบหัวเราะเลยว่าก็กูอยู่ตั้งแต่เด็กกูยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยแล้ว
ชินไงเออ เออ
เออกูไม่เคยเห็นสักทีเลยมึงกลัวอะไรนักหนาไอ้ที่เห็นเห็นอยู่นะมันก็ตายหมดแล้วไม่มีชีวิตตั้งสักสักหน่อย
ครับ
ไปกลัวอะไรกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วออสก็อยู่ๆก็กระโดดขึ้นไปอยู่บนหลุมศพหลุมหลุมหนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกเดี๋ยวกูทำอะไรให้มึงดู
อา
เล่นอย่างนี้ดีกว่า
อา
แล้วออสเขาก็โดดข้ามหลุมจากหลุมหนึ่งไปอีกหลุมหนึ่ง
โอ้โฮ
จากหลุมหนึ่งไปอีกหลุมหนึ่งครับผม
ครับครับ
บางหลุมมันก็แคบใช่ไหมครับบางหลุมมันก็ใกล้กันบางหลุมมันก็สูงต่างระดับไม่เท่ากัน
อืม
คราวนี้พอมาเจอไอ้หลุมหนึ่งที่มันไกลหน่อยออสก็ต้องใช้พลังในการกระโดดมากขึ้นเหมือนกับโชว์พลังขาให้เพื่อนเห็นว่าฉันสามารถกระโดดได้ไกลอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนเป็นเครื่องเล่นของเขาอะครับ
อืม
พอเขากระโดดไปปุ๊บไปเจอหลุมศพหลุมหนึ่งปรากฏว่ามันทะลุครับ
ครับ เออ
ขาเขาทะลุลงไปในในหลุมศพนั้นน่ะหนึ่งข้าง
อา
เขาก็โอ๊ยร้องโวยวายขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาก็สะบัดแบบดัดคายโอ๊ยอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
อา อา อา
เขาเพื่อนคือจิ๋วกับแดงก็หัวเราะว่าเห็นไหมล่ะเนี่ยแหมทำเป็นโชว์พาโชว์เพื่อนเป็นไงล่ะ อันนี้ออสก็เลยหันมาบอกเพื่อนเลยมัวแต่หัวเราะอยู่ได้มาช่วยเลยเอาขาขึ้นมาจากหลุมเดี๋ยวนี้เลยแดงก็เลยวิ่งไปไปไปหาออสไปเพื่อช่วยดึงขาขึ้นมาจากหลุม
อา อา ครับ
แต่ปรากฏว่าดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นครับ ขามันติดอยู่ที่หลุมคราวนี้ออสก็โมโหมากครับ
อืม
แต่จิ๋วที่มองอยู่มองดูออสกับแดงกำลังดึงอยู่นะสักพักนึงก็เห็นแดงผงะออกมา
ครับ
เฮ้ยแล้วแต่แล้วว่าออสก็ เหมือนขยับอะไรบางอย่างปุ๊บขาก็หลุดขึ้นมาได้ ขาก็หลุดขึ้นมาได้ครับแต่ขาครับมันมันบาดเจ็บครับมันได้มันได้แผล
อืม อาๆ อา
แล้วก็มีเลือดไหลออกมา คราวนี้ออสก็ ขยับเขาเรียกเขย่งขาออกมาแล้วก็กระเพกกระเพกออกมาเสร็จเพื่อนเห็นอย่างนั้นก็บอกเฮ้ยเลือดไหลว่าเอางี้ไปล้างแผลล้างล้างขาก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยพยายามพาออสออกไปเพื่อจะไปล้างแผล
อืม
บ้านออสที่อยู่ใกล้ๆแต่อันนี้จิ๋วก็เลยหันไปเห็นโลงศพที่มันทะลุลงไปนะแล้วก็บอกเฮ้ยออสแล้วไอ้หลุมไอ้หลุมที่มันทะลุไปเนี่ยมันจะทำยังไง
อา
ออสก็พูดกับสวนกันมาว่ามึงจะไปสนใจหลุมเตี้ยๆอย่างนี้ทำไมวะ
อุ้ยครับอืม
ฮะ เออมึงสนใจกูสิเนี่ยตีนกูแหกเนี่ยเอาเขาลงมามันอย่างเงี้ยกูคนเจ็บไอ้นั่นมันตายไปแล้วจะสนใจทำไมกูเจ็บมึงมานี่
อืม ครับ อ้อ อ้อ
ก็เลยแบบ พาก็เพื่อนพอพูดอย่างนี้ก็เลยแบบต้องทิ้งตรงนั้นไปแล้วก็พาพาออสนะครับไปล้างแผล
ครับ
ครับ เหตุการณ์ผ่านไปประมาณสามวันครับ
อืม
ออสไม่มาโรงเรียน
อืม
แดงกับจิ๋วก็บอกเอ๊ะไงวะออสไม่มาวะหรือว่ามันเจ็บขาวะไปหามันที่บ้านดีกว่าก็ไปหาที่บ้านครับ
ครับ อืม
ปรากฏว่า ออสก็พันผ้าพันแผล
อืมอืม
ที่ขานะครับ แต่ขาเกือบบวมนะครับมันบวมแล้วมันก็อักเสบเขียวอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วมันก็บอกเฮ้ยออสทำไมขาเป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเขา จะพาไปหาหมอแล้วนึกว่ามันจะหายเองก็ทายาอะไรแล้วมันก็ไม่หายวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเขาจะไปพาไปหาหมอแล้ว
อืม ครับ
หมอเออมึงก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยอะไรเงี้ยเล่นทำหาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็เถียงกันไปมา
อืม
พอ สักพักหนึ่งครับหายไปครับจากสามวันกลายเป็นเจ็ดวันไม่มาเรียน
อืม อืม
แดงกับจิ๋วก็ต้องตามไปอีกแล้วเฮ้ยเป็นอะไรหนักหรือเปล่าวะทำไมถึงไม่มาเรียนปรากฏว่า
ครับ
เออพ่อครับของของออสนะครับพาไปหาหมอแล้วปรากฏว่าขาเขาติดเชื้อ
อืม ครับ
แผลมันติดเชื้อนะครับแล้วก็ใช้การรักษานานหน่อยนะครับแต่ที่มันแปลกคือว่าออสไม่สามารถลงน้ำหนักที่เท้าได้เลย
อืม
ก็เลยทำให้ออสอ่ะไม่สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนอย่างสะดวก
ครับ
ก็เลยต้องแบบต้องอยากรักษาให้หายก่อน แดงเขาก็เลยคิด ขึ้นมาในใจว่ามันเกี่ยวกับที่มึงไปเหยียบแล้วมึงพูดและออสก็ตัดเลยเฮ้ยมึงไม่เกี่ยวมึงคนละเรื่องอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออขากูติดเชื้อมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันหายมันก็เดินได้เองอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะก็เลย เพื่อนก็เอาเมื่อเราตัดตัดความรำคาญแบบนี้ไปก็ไม่ไม่ไม่เซ้าซี้ไม่เล้าหรือ
อืมอืม
ครับ ผ่านไปอีกครับหลายวันออสก็ยังไม่มาเรียน
อืม อืม
คราวนี้ แดงกับจิ๋วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วมันเหตุการณ์มันผิดปกติเกินไปแล้ว
อืมอืม
ก็เลยมาหา เยี่ยมอีกเหมือนเดิมครับ
ครับ
ปรากฏว่า ตอนนี้แผลทุกอย่างหายเป็นปกติแล้วครับ
อืม
แต่ออสจากที่เดินไม่ได้กลายเป็นคนนอนติดเตียง
ครับ
เต็มที่ได้แค่ลุกขึ้นมานั่งกินข้าวอะไรเฉยๆครับ
อืม
แต่สิ่งที่จิ๋วกับ แดงเห็นคือหน้าตาของออสเปลี่ยนไป
ครับ
ครับออสมีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดมากครับเวลายิ้มให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับหน้าตาแววตาที่ที่ดูสยองไงไม่รู้ครับ
อืม
แล้วก็ ความผิดปกติอย่างหนึ่งของออสคือออส อ่านแต่การ์ตูนผี
อืม
เต็มเตียงไปหมด
อืม
ปกติออสไม่ใช่คนอ่านอ่านเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับอ่านการ์ตูนแบบเล่มละสองเมื่อก่อนเขาเรียกว่าการ์ตูนเล่มละบาทใช่ไหมครับการ์ตูนผี
ครับเล่นระบาดใช่ครับ
ครับ อ่าใช่ฮะ ออสให้น้องชายไปซื้อมาอ่านทุกวันเลยอ่านจนเต็มเตียงไปหมดเลยก็นั่งอ่านอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มอ่านมีความสุขอย่างเงี้ยพอเพื่อนมาหาก็ยิ้มแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
จนพ่อแม่ออสนะครับก็เรียกจิ๋วกับแดงไปคุยว่า
อืม
มามาสิ บอกความจริงมาว่าไปเล่นอะไรกันมา
ครับ
บอกว่าทำไมล่ะครับ คือ มันมีเหตุการณ์อะไรประหลาดประหลาดหลายอย่างมาก
อืมอืมอืม
อันดับแรกก็คือ หมอบอกว่ามันรักษาหายแล้วไปหากี่ครั้งหมอก็บอกเป็นปกติแล้วแต่ทำไมออสถึงเดินไม่ได้
ครับ อืม
เออแดงกับจิ๋วก็มองหน้ากันก็แบบอึกอักอึกอักไม่กล้าตอบสักพักหนึ่ง พ่อของออสก็เรียกน้องชายมาอ่ะ
อืมอืม
มาเล่าให้พี่ก็ฟังดีว่าว่าเจออะไร
ครับ
คราวนี้ครับช่วงที่ออสกำลังนอนรักษาตัวเนี่ยเขาก็จะเขาก็ขึ้นบ้านไม่ได้ใช่ไหมเขาก็จะนอนชั้นล่าง
อืม
เขาก็จะให้น้องชายมานอนเฝ้านะพ่อแม่ก็นอนชั้นบน
ครับ
คราวนี้มีอยู่คืนหนึ่งครับน้องชายเขาก็นอนเฝ้าออสอยู่ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงคนลุกจากเตียงนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำ ซึ่งน้องชายเขาคิดว่าอ๋อใส่ออสคงลุกเดินเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วก็สตันอึ๊กนึกขึ้นมาเฮ้ย พี่ออสเดินไม่ได้
ครับ
อ้าวแล้วใครเดินไป
อ้อ
เขาก็เลยหันไปมองครับหันไปมองเสียงเสียงตามเสียงที่เดินไปทางห้องน้ำปรากฏว่าไปเห็นร่างชายแก่คนหนึ่งครับผอมๆใส่เสื้อคอจีนนะครับแล้วกางเกงเป็นแบบเหมือนผ้าแพรขาวๆครับ
อ้อ อืมอืม ครับ
แล้วก็หยุดมาแล้วก็หันมายิ้มให้เขา
อ้อ
ยิ้มแบบแบบ แบบ สยองสยองหน่อยครับยิ้มแบบฉีกปากนะครับเขาก็ตกใจเขาก็เลยหันหน้าหนีมาทางออส
อ้ออ้อ ครับ
แต่ปรากฏว่าเจอสิ่งที่สยองกว่านั่นคือออสนั่งจ้องหน้าน้องแล้วก็ยิ้มให้
อุ้ย ฮะ
ครับ ครั้งนี้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยว่าซ้ายก็ผีขวาก็พี่มันยิ้มแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ
คุมโปงครับ
อืม
หลังจากนั้นมาตื่นเช้ามาเขาก็เล่าให้พ่อแม่ฟังแล้วเขาก็ไม่นอนเฝ้าพี่เขาอีกเลย
อ้อ
คราวนี้เหตุการณ์มันมันทำให้จิ๋วกับแดงจนแต้มครับก็เลยต้องเล่าความจริงว่าเออเหตุการณ์มันเกิดจาก ว่า อ๋อเนี่ยไปกระโดดหลุมฝังศพเล่นอย่างนี้แล้วขาตกไปในหลุมครับแล้วก็โดนบาดอย่างเงี้ยพ่อก็มันบอกมันบอกพ่อว่ามันไปโดนไม้แบบว่ารั้วไม้บาดขาบาดเท้าบาดขา
อ้อ ครับ
พ่อก็นึกมันเป็นบาดทะยักอะไรเงี้ยที่แท้มันไปทำที่เลนแบบนี้เองอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาบอกเขาก็ถามว่าจำได้ไหมว่าหลุมไหน
ครับ
เออ คราวนี้ด้วยความที่เป็นเด็กทางจิ๋วกับแดงอ่ะก็ไม่ได้คนพื้นที่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็หมายความว่าไม่ได้แบบว่ามาเล่นเรื่องเชี่ยวชาญในในดงป่าช้าเหมือน
อืม
เหมือนออสก็เลยจำไม่ค่อยได้ว่าอยู่หลุมไหน
ครับ
แต่ก็คล้ายๆคลับคาว่าประมาณนี้ประมาณนี้ก็พาพ่อออสกับแม่ออสไปหาว่าหลุมนั้นอยู่ตรงไหนเพื่อจะ
อืม
ขอข้อมูลขอเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอทั้งที่จำได้ว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยก็ไม่เจอครับว่าว่าหลุมไหนที่มันบุบพังลงไปก็เห็นเป็นหลุมหลุมแบบ
อืมอืม อืม หลุมปกติเออ
ปกติทั่วไป ใช่เขาก็เลยเอ๊ะยังไงเนี่ยพ่อแม่ก็เลยเอางี้แล้วกันนั้นทำบุญให้แล้วกัน
ครับ
งั้นก็เลยทำบุญให้
อืม
ก็ทำบุญให้ไปนะครับเพราะว่าทำบุญถวายสังฆทานให้ปรากฏว่า เหตุการณ์มันไม่ดีขึ้นครับ
ครับ
นับนับวันนับวันนะครับออดยิ่งยิ่งมีอาการแปลกขึ้นก็คือ
อืม
เอ่อเริ่มผอมลงผอมลงแต่กินเป็นพายุเลยครับกินอย่างแบบว่าไม่รู้จักแบบว่าอิ่มเลยครับกินไปเรื่อยๆอยากใครสั่ง
ครับ คือ กินเก่งแต่ไม่อ้วนแต่ผอมลง
ให้ ไม่อุ้มใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม
กินแบบแล้วกินเยอะมากนะครับจนแต่ตัวก็ผอมลงผอมลงเรื่อยๆคราวนี้พ่อเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยรู้สึกอ่ะงั้นลองไป
ครับ
หาร่างทรงนี้เผื่อจะมาช่วยอะไรเงี้ยหาพระอาจารย์มาอะไรเงี้ยมาทำพิธี
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่หาย
ครับ
ครับก็ไม่หาย หนักเข้าครับ มันส่งผลคนในครอบครัวด้วย
อืม
มีบางคืนครับแบบว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ยินเสียงเพลงแบบเพลงจีนนะครับมันดังลงมาจากชั้นล่าง
ครับ
เขาก็เลยชะโงกเขาก็เลยค่อยๆออกมาแล้วก็ชะโงกลงไปดูปรากฏว่าเห็นออสเนี่ยครับเปิดวิทยุแล้วก็นั่งฟังเพลงอยู่
อืม ครับ
แล้ว เขาก็หันมามองพ่อกับแม่ข้างบนบ้านแล้วก็ยิ้มให้
อืม อืม
ครับพ่อกับแม่ก็ ถ้าเป็นลูกยิ้มให้ก็คงจะรู้สึก happy ครับแต่ครั้งนี้ด้วยด้วยลูกด้วยพฤติกรรมแบบนี้แล้วยิ้มให้มันสยองครับมันมันขนลุกไงไม่รู้
ครับ ครับ
ก็เลยแบบก็เลยเข้าห้องไปแล้วก็ก็เจอเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
อืม อืม
มีบางวันครับคุณแม่มาเข้าห้องน้ำกลางดึก สายตาข้างซ้ายครับก็เห็นแบบ แวบแวบว่าเหมือนมีคนเดินลงบันไดไปแล้วก็ผ่านไป
ครับ
ในในสายตานั้นก็เห็นเหมือนคล้ายคล้ายคลับคาเป็นคนแก่ขาวๆใส่เสื้อขาวๆแล้วเดินผ่าน เขาก็เลยชะโงกหน้าจากบันไดลงมามองว่าใครมาเดินในบ้าน
อืม
ปรากฏว่าก็ไม่เห็นครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นก็คือเห็นออสนั่งอยู่แล้วก็มองมาที่แม่เขาแล้วก็ยิ้มให้
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับไอเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้ครอบครัวนี้มันเริ่มแบบอยู่ไม่ได้ครับเขาก็แบบจะทำยังไงจนถึงขั้นจ้างหมอผีมาอ้าวหมอผีก็ได้หมอผีมาอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
ก็เลยไปเอาหมอผีนะครับอ่าที่รู้จักอาจารย์นู้นอาจารย์นี้มาปราบ
ครับ
มาแบบไล่ผีให้หน่อยน่าจะออนน่าจะโดนอะไรบางอย่างเข้าสิงแล้วล่ะ
อืม
ครับ ก็ ทำให้สำเร็จเหมือนว่าไม่ยอมไปอะไรสักอย่างก็ไม่ยอมไม่ยอมท่าเดียว
อืม ครับ
ครับ วันหนึ่งครับจิ๋วได้รับโทรศัพท์จากพ่อออสนะครับว่า
อืมอืม
จิ๋ว ออสเสียแล้วนะ
อืมอืม ครับ
ครับ แล้วจิ๋วก็ตกใจครับก็เลยไปตามแดงแล้วก็ไปไปหาไปดูศพไปหาออสไปดูศพออส
เออ เออเออ
สิ่งที่ทำให้จิ๋วกับ แดงตกใจมากคือศพออสนะครับผอมมากผอมมันจนติดกระดูกนะครับ
เออ ครับ
เหี่ยวแบบมากเลยครับแล้วแล้วที่สำคัญก็คือ หน้ามันไม่เหมือนออสเลยครับมันเหมือนเป็นคนแก่แก่คนหนึ่งครับที่แบบเหี่ยวแบบคน
อืม เออ
แบบแบบสภาพเหมือนแบบไม่ใช่ออสแล้วอะ
เออ
หน้าตาไม่เหมือนออสเหมือนใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่งเลยครับ
สภาพเหมือนศพแห้งตายศพใครก็ไม่รู้ที่แห้งตายเฮ้ย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออเออเออ
แล้วพ่อเขาก็เลยเดินมาตบบ่าจิ๋วบอกว่า
เออ
เป็นไงล่ะเพื่อนเราเสียแล้วนะ
โอ้โห
จำไว้ก็อย่าไปเล่นอะไรที่พี่เลนพี่เลนเนี่ยบางที่มันไม่ใช่สวนสนุกให้เราไปเล่นนะไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ
เออ เออ ครับ อืม
เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยนะดูไอออสเป็นตัวอย่าง
ครับ
ทีนี้ จิ๋วกับแดงก็เศร้าครับว่าเพื่อนแบบอุ้ยมันไปอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อืม
แดงก็สะกิดจิ๋วมา เข้ามาเฮ้ยกูมีเรื่องจะบอกมึงบอกอะไร มึงจำวันที่ออสมันเหยียบเข้าไปที่โลงแล้วตกไปในหลุมได้ไหมจำได้ที่กูวิ่งเข้าไปช่วยอ่ะมึงรู้ไหมว่า
อืมอืม
ทำไมมันถึงเอาขาไม่ขึ้น
อ่า
บอกทำไมอ่ะ เพราะมันเหยียบลงไปแล้วอ่ะกูวิ่งไปพอดีขามันอ่ะตกเข้าไปเหยียบตรงปากศพพอดีแล้วศพไม่งับขา
โอ้ย
ไม่ปล่อยเว้ยไอ้ออสพยายามดึงขาเท่าไหร่ศพมันก็ไม่ปล่อยขาไม่ปล่อยขาไอ้ออสไอ้ออสก็ทั้งด่าทั้งไอ้โซเตี้ยไอ้ว่าสัตว์สารพัดมันก็ไม่ปล่อยเว้ยจนไอ้ออสกระแทกเท้าอ่ะจนกรามหักอ่ะแล้วก็ถึงเอาขาขึ้นมาได้
โอ้โห
นะครับ ครับ
เออ
ครับแล้วเนี่ยกูว่าเขาคงโกรธมากเลยแหละครับเขาเลยไอ้ออเอาไอ้ออสไปด้วยเนี่ย
อ่า
แล้วบอกทำไมมึงไม่บอกเรื่องนี้กูวะเสือก็บอกว่า เนี่ยก็ไอ้ออสมันตัดกูตลอดกูก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังอะไรเงี้ยอืม
อ่า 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 ผมว่าตอนนั้นน่ะศพคือไม่ได้งับขาอะไรหรอกแต่ผมว่าจังหวะที่เหยียบเข้าไปอ่ะแล้วมันมันล็อกอ่ะ
ครับ ครับ
หูน่ากลัวจังเลยเหยียบเข้าไปตรงปากโทษนะฮะปากศพ
ใช่ครับ ครับ
เออเอาไม่ออกเอาไม่ออกก็กระทุ้งไปจนจนกรามกระดูกศพอะหัก
ใช่ครับครับ
ถึงเอาออกมาได้หุย
ครับ ใช่ครับ
เออ
ครับ ครับแล้วก็ พอเรื่องนี้ผ่านไปครับก็
เออ
หลังจากการศพของออสไปแล้วครับ
เออ
มีวันหนึ่งครับเอ่อช่วงซิงชิงนิ้งพอดีครับ
ครับ
จิ๋วเขาก็นั่ง รถผ่าน
อืม
อ่าผ่านตรงสุสานวัดดอนนะครับตรงป่าช้าวัดดอนนะครับก็มีคนเนี่ยหลายหลายคนที่มาไหว้บรรพบุรุษอากงอาม่าเขาก็ทำพิธีกันไป
ครับ อืม
ปรากฏว่า จิ๋วผ่านอยู่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่นั่งรถผ่านไปเห็นกลุ่มเนี้ยกำลังคุยกับกลุ่มอะไรสักอย่าง แต่ที่ทำให้จิ๋วต้องสะดุดก็คือมีผู้ชายคนแก่ผอมๆคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ยืนอยู่หลังกลุ่มนี้ใส่ชุดสีขาวอยู่ จิ๋วก็สะดุ้งเลยแล้วก็ตกใจแล้วก็เฮ้ย
อืม อืม
นี่มัน บริเวณที่ ไอออสเคยเอาขาตกไปหรือเปล่า
เออ เออ
มันก็เลยลงครับจิ๋วก็เลยลงจากรถนะครับ กดกิ่งแล้วก็ลงไปแล้วก็ไป
อ่า
บริเวณศพบริเวณหลุมนั้นใกล้ๆครับแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับเพราะญาติพี่น้องเขาอยู่เยอะก็เลยไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยครับแล้วก็ชะโงกไปปรากฏว่ารูปหน้าหลุมศพนะครับเป็นรูปคนแก่คนเดียวกับที่ที่เขาเห็นเมื่อกี้ยืนอยู่
อ่า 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 อ่า
และคนนั้นน่ะหายไป
อ่า
และที่สำคัญนะครับ โครงสร้างอ่าเขาเรียกว่าอะไรร่างกายสุดท้ายของออสที่เหี่ยวอ่ะ
อ่า
มันคล้ายกับรูปนี้มากครับ
เฮ้ย
ครับผม
ครับ
ครับแล้วจิ๋วก็ ได้ยินที่กลุ่มนั้นนะคุยกันแล้วว่าประมาณว่าคือแบบจับใจความได้ประมาณว่า
อืม
จับได้หรือยังไงคนที่มามาทุบโลงอ่าอากงเราเนี่ยแต่มันมาทุบมันจะมาเอาอะไรวะมันไม่เห็นมันมันจะมาทำศพกับบรรพบุรุษเรานี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาคุยกันประมาณเนี้ย
อืม อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ประมาณว่า ไม่เนี่ยก็ดีนะที่ว่าลื้อมาเจอก่อนมาแบบมาซ่อมก่อนก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่เขามาซ่อมเนี่ยช่วงนั้นที่มาหาเลยไม่เจอ
อืม อืม หาไม่เจออืมอืม
อ่าแล้วก็ซ่อมไปแล้ว
ครับ
ก็เลยหาไม่เจอครับแล้วก็เหมือนกับคุยกันว่าเดี๋ยวก็รู้สึกว่าอากงเราอ่ะ
อืม
หรือก็รู้ว่าเขาเป็นคนยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยแต่เขาเอานะไม่เขาไม่ยอมคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็แบบว่าจิวก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็เลยแบบจากจากก็จากกลุ่มนั้นมาแล้วก็
ครับ
ประมวลผลความเองว่าโอ้เกิดจากเหตุการณ์ที่ ออสอะไปเล่นแบบนั้นแล้วก็ยังยังไปดูถูกศพอีกยังไปพูดจาแบบนั้นกับเขาอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
ครับผม และซึ่งจิ๋วก็คือพ่อผมเองครับ
โอ้โห เออผมเข้าใจ อารมณ์ของ คนที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ตัวเองคุ้นเคย นะครับเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่อ่ะคนเนี้ยอาจจะเกิดมาใกล้ๆกับวัดใกล้ๆกับป่าช้าแน่นอนว่าสภาพแวดล้อมตัวเองคุ้นเคยมาตั้งแต่เกิดความกลัวมันไม่มีแน่นอนอยู่แล้วอย่างที่โทษนะฮะอย่างที่ออสบอกถูกเลยไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีอะไรน่ากลัว คนตายก็คือคนตายที่นอนอยู่ในหลุม
อืม
ตัวเองสามารถวิ่งเล่นได้ตามปกติอันนั้นน่ะเข้าใจได้แต่การที่เขาทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะโชว์เพื่อนอ่ะแล้วเป็นการข้ามเส้นสิทธิ
ใช่ครับ อืม
ของคนที่ตายไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าอันเนี้ยผิด
ครับ ครับ
ผิดมหันต์ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหมฮะเขานอนของเขาอยู่เฉยๆอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ไปกระโดดเล่นไปกระโดดไปกระโดดมาผลสุดท้ายเนี่ยมันพลุบลงไปแล้วขาก็ไปเหยียบโทษนะครับปากศพ
อืม ใช่ครับ
เออดิ้นไปดิ้นมาเล่นปากศพหักเลยอ่ะ โหแล้วเป็นศพที่เป็น
อืมครับ
เป็นบรรพบุรุษที่ ที่ที่เขามีฮวงซุยของเขาอ่ะอันเนี้ย
ใช่
มันสำคัญมากนะ
อืม ใช่ครับ
มันเป็นความเชื่อของเขาว่าเนี่ยฮวงซุยที่เขาทำไว้เขาเตรียมไว้ศพบรรพบุรุษยิ่งอยู่ในที่ดีเท่าไหร่ฮวงซุยดีเท่าไหร่นั่นหมายถึง ครอบครัว ปัจจุบันของลูกหลานเขาเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลให้ดีมากขึ้นเท่านั้นใครก็แล้วแต่ไปทำลายตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาคงโกรธเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรม่ดา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช ใช่ครับเพราะคงแบบลูกหลานคงสาปแช่งอะไรด้วยด้วยแรงหรืออย่างเงี้ยครับมันก็เลยมาส่งผลแบบถึงออดแบบอย่างรุนแรงนะครับ
เออ ครับ
ครับ
เออนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าสนุกได้แต่พอพอควรแหละ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออโอเค
ครับผม
พี่วินนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่วินนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
สนุกตื่นเต้นเหมือนเดิมเรื่องนี้ได้ข้อคิดด้วยฮะขอบคุณมากๆนะพี่วินนะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ